Apple TV ใหม่และ Home Pod mini 2 เตรียมเปิดตัวต้นเดือนพฤศจิกายน อ้าว นี่มันเลยแล้วนี่หว่า มันมีข่าวว่า Apple จะเปิดตัว Apple TV ใหม่นะ ซึ่งจริงๆ มันมีข่าวมาตั้งแต่แบบปีที่แล้วแล้วด้วยซ้ำนะครับว่าจะมีตัวใหม่เนาะ แล้วก็ เช่นเดียวกันกับ Home Pod mini 2 ที่Home Pod mini 2 เนี่ยมันเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2020 แล้ว แล้วก็เพิ่งเข้ามาขายในบ้านเราได้ประมาณสักเกือบๆ2ปี หรือ 2 ปีแล้วนี่แหละประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้มีการอัปเดตอะไรใหม่เนาะ ซึ่งมันก็มีข่าวว่ามันควรจะอัปเดตใหม่ได้ละ มันถึงเวลาละอะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆข่าวนี้มันมีมาตั้งแต่ประมาณ 1-2 เดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ ว่าจะมีการเปิดตัวอุปกรณ์ใหม่ของ Apple เนี่ยในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งผมก็รอนะครับ ผมไม่ได้เอามาเล่า เพราะว่าจะรอให้มันเปิดตัวแล้วก็ค่อยเล่าทีเดียว เพราะว่าอุปกรณ์ทั้ง2ตัวเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ คือจริงๆแล้วอุปกรณ์ชุดเดิมเนี่ยที่เขามีอยู่ตอนเนี้ยมันยังดีอยู่นะ เอาจริงอะ แต่พอจะเปิดตัวใหม่มันก็อาจจะต้องมีปรับปรุงบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่ารอให้มันเปิดตัวแล้วเดี๋ยวมาเล่าทีเดียวเลยละกันอะไรอย่างงี้ มันไม่ได้มีอะไรที่จะน่าจะต้องตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นนะครับ สรุปว่ามันไม่มา เพราะว่าตอนนี้มันก็เลยกลางเดือนพฤศจิกายนมาแล้ว แล้วก็ผมไม่คิดว่าจะมีอุปกรณ์อะไรเปิดแล้วนะสำหรับ Apple นะครับ แต่สมมติว่ามาเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง นะครับ โอเค ไปเริ่มกันที่ตัวแรกนะก็คือ Apple TV นะครับ Apple TV 4K ตัวปัจจุบันนะครับ เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2022 นะ แล้วก็ใช้ชิปตัว A15 Bionic นะครับ ซึ่งมันเป็นชิปที่มาพร้อมกับ iPhone 13 เนาะ แปลว่ามันเป็นชิปที่เขาใช้มาประมาณ 5-6 ปีแล้วนะ ก็ถือว่าเก่าพอสมควร แต่มันเพิ่งเอามาใส่ใน Apple TV 4K ไงใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะถึงเวลาที่จะต้อง refresh ตัว Apple TV 4K ใหม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ตามข่าวลือเนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะมีตัวใหม่แหละ มันควรจะมาเปิดตอนเดือนพฤศจิกายนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย <laughs> นะครับ แต่ว่ามันไม่มา สิ่งที่เขาจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือตัวกล้องนะครับ เขาบอกว่า Apple TV 4K ตัวใหม่เนี่ยมันจะมีกล้องติดมาด้วยนะครับ ทำให้เราสามารถ FaceTime ได้ อาจจะสแกนหน้าได้ด้วย แล้วก็อาจจะ มันอาจจะจับภาพ ปฏิกิริยาต่างๆของเราได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ที่ผ่านมาเราไม่สามารถ FaceTime ผ่าน Apple TV ได้ใช่ไหม แต่เรารู้ใช่ไหมครับว่าที่รีโมทเนี่ยมันมีไมโครโฟนอยู่ เพราะฉะนั้นการที่ติดกล้องมาที่ตัว Apple TV แล้วมี ไมโครโฟนอยู่ที่ รีโมทเนี่ยเราก็สามารถสนทนา กับ คู่สนทนาของเราได้ผ่านตัว Apple TV ไปเลยอะไรอย่างนี้ โดยที่ชิปที่เขาจะเปลี่ยนจาก A15 Bionic เนี่ยซึ่งเก่ามากแล้วนะครับ ไปเป็น A17 Pro ถ้าใครจำกันได้ก็คือ A17 Pro เนี่ยมันเป็นชิปตัวแรกของ Apple นะที่เป็น A Series นะครับ ที่สามารถใช้ Apple Intelligence ได้ใช่ไหมมันก็คือการที่อัปเกรดอุปกรณ์ให้เข้าสู่ยุคของ AI เต็มตัวอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าอย่างที่เราทราบกันก็คือ Apple Intelligence เนี่ยมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์มากอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่า ก็มีการพัฒนาอยู่นะซึ่งข่าวล่าสุดเนี่ยก็เขาก็จับมือกับทาง Gemini แล้วนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าไอ้ตัว Apple TV 4K ตัวใหม่เนี่ยที่ใช้ชิป A17 Pro เนี่ยมันจะสามารถใช้ความสามารถอะไรของ Apple Intelligence ได้บ้างเนาะ แล้วโดยเฉพาะของประเทศเราเนี่ยที่ภาษาไทยมันยังไม่รองรับเนี่ย มันจะ ทำอะไรได้บ้าง มันมีข่าวลือมาด้วยนะครับว่า Apple TV 4K ตัวใหม่เนี่ยอาจจะออกรุ่นที่มีราคาไม่สูงมากนัก คือราคาประมาณ 100 เหรียญเนี่ย หรือผมคิดว่าถ้าออกมาจริงๆที่ราคาเรทเนี่ยนะ มันก็ควรจะ 99 เหรียญอะไรเงี้ย ตกเป็นราคาไทยประมาณ 3,000 นิดๆ คือในปัจจุบันเนี่ย Apple TV 4K รุ่นที่ 3 เนี่ยนะครับ ที่ความจุ 64 กิกะไบต์เนี่ยนะ มันมีราคาอยู่ที่ 5,290 บาท ซึ่งถ้าเราเพิ่มความจุเป็น 128 แล้วก็ได้ช่องเสียบสายแลนเพิ่มเข้ามาเนี่ย มันจะเป็น 5,990 บาท ซึ่งก็ถือว่าราคาค่อนข้างสูง คือมันเกือบ2เท่าของไอ้ตัวที่เขาบอกว่าจะออกมาเนี่ยนะถ้าออกมาเนี่ยผมคิดว่ามันน่าสนใจมากทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้คิดจะใช้มันทำอะไรเยอะ แค่จะดูความบันเทิงต่างๆเนี่ยผ่านตัวกล่องตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้ามันออกตัวที่ราคาไม่แพงมากออกมาจริงๆเนี่ยราคาแบบแถวๆ 3,000 เนี่ยผมคิดว่าก็จะมีคนเข้าไปใช้อุปกรณ์ของเขาเยอะขึ้นนะเพราะว่าเอาจริงเท่าที่ผมลองใช้ไอ้กล่องที่เป็นฝั่ง Android มาเนี่ยนะ ผมยังไม่มีตัวไหนที่ผมรู้สึกประทับใจแต่ก็นั่นแหละผมก็ยังไม่เคยใช้ตัว Apple TV เหมือนกันแต่เท่าที่เคยเห็นเนี่ย Apple TV มันลื่นมากลื่นกว่ากล่อง Android ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็นั่นแหละ Apple TV มันแบบ 5,000 กว่าบาทเนาะในขณะที่กล่อง Android เนี่ยมันอาจจะแบบ 1,000 2,000 อะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้า Apple TV ออกรุ่นถูกมารุ่นที่มัน 3,000 กว่าบาทมาเนี่ยผมคิดว่ามีคนใช้เขาเยอะมากแน่ๆอีกอุปกรณ์หนึ่งที่จะเปิดตัวมาพร้อมกันกับ Apple TV นะครับก็คือตัว Home Pod mini 2 นะซึ่ง Home Pod mini 2 เนี่ยอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะครับว่ามันเปิดตัวมาเมื่อปี 2020 นะคือประมาณ 5 ปีที่แล้วนะครับแล้ว ในเมืองไทยเนี่ยมันอาจจะดูไม่ใช่อุปกรณ์ที่เก่าอะไรมากเพราะว่ามันเพิ่งเอาเข้ามาจำหน่ายเนาะเมื่อประมาณสัก2ปีที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกว่ามันจะต้อง refresh แล้วหรืออะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าที่เมืองนอกเนี่ยเขารู้สึกว่ามันต้อง refresh นานแล้วแหละเพราะว่าอะไรตัว Home Pod mini ตัวแรกเนี่ยใช้ชิป S5 ซึ่งเป็นชิปตัวเดียวกับ Apple Watch Series 5 <laughs> นะ ตอนปัจจุบันเนี่ยมันเป็น Apple Watch Series 11 แล้วเพราะฉะนั้นไอชิปตัวเนี้ยมันเปิดตัวมา 6 ปีแล้วดีไม่ 7 ปีอะไรเงี้ยเนาะ เขาบอกว่ามันจะเปลี่ยนชิปไปเป็น S9 หรือไม่ก็ S10 นะครับซึ่งมันเป็นชิปตัวปัจจุบันกับรองปัจจุบันเนาะปัจจุบันเป็น S10 เนาะ นอกจากนี้เขายังใส่ชิปของ Apple N1 เข้ามา ซึ่งชิป Apple N1 เนี่ยมันก็จะเป็น บลูทูธ 6.0 ใช่ไหมแล้วก็ Wi-Fi 7 นะครับ ซึ่งไอ้2อย่างเนี้ยเราเห็นครั้งแรกกันบน iPhone ซึ่งอย่างที่ผมแซวไปตั้งแต่แรกว่ามันยังไม่มีอุปกรณ์ไหนของ Apple เลยที่ใช้ชิปตัวนี้นะครับ ยังไม่มีอุปกรณ์ตัวไหนของ Apple ที่มีบลูทูธ 6.0 อะไรเงี้ยไอ้2ตัวเนี้ยทั้ง Apple TV แล้วก็ Home Pod mini 2 เนี่ยอาจจะเป็นอุปกรณ์ชุดถัดมาที่ได้ใช้ชิป N1 นะครับ การเชื่อมต่อด้วยบลูทูธ 6 กับ Wi-Fi 7 เนี่ยก็จะมีความรวดเร็วมากขึ้นนะครับ มีความเสถียรมากขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ นอกจากนี้มันยังมีชิป Ultra Wideband 2 ที่จะใส่มาใน Home Pod mini ด้วยนะครับ ซึ่งการใส่ Ultra Wideband 2 ลงไปใน Home Pod mini 2 แล้วเรามีตั้งอยู่ที่บ้านตัวหนึ่งเนี่ย มันช่วยได้เยอะ เนื่องจากว่าไอชิป Ultra Wideband 2 เนี่ย มันมีรัศมีในการสแกนหาอุปกรณ์เนี่ย ได้ไกลกว่าตัว Ultra Wideband 1 เนี่ยถึง 3 เท่า แปลว่าการที่เราลืมของหรือของเราตกหูฟังเนี่ย ตกไปอยู่ใต้โซฟาหรือที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ย แล้วเรามี Home Pod mini อยู่ที่บ้านเนี่ย มันจะสามารถสแกนหาเจอได้ว่าอ๋อมันมีไอเนี่ยตกอยู่ตรงที่ตำแหน่งตรงนั้นอะไรเงี้ยนะครับ แล้วพอเรากดค้นหาเนี่ยมันก็จะเจอได้ง่ายมากขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับ2อุปกรณ์เนี่ยผมเอาจริงผมก็เดาไม่ค่อยถูกแล้วว่ามันจะเปิดตัวมาช่วงไหนเนาะเพราะว่าผมเดาไว้ว่ามันจะเปิดตัวช่วงพฤศจิกาไงใช่ไหมพอไม่เปิดตัวเนี่ยผมก็เลยเคว้งแล้ว <laughs> ว่ามันจะเปิดตอนไหนกันแน่อะไรเงี้ยครับเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมาเมื่อไหร่เนาะโอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับสายอุปกรณ์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ